คุณเคยได้ยินไหมครับว่า มีพืชที่ทำให้คนหลงรักได้
โหพี่จะมีจริงเหรอคะเนี่ยพูดแบบนี้เดี๋ยวสาวๆจะตกใจหมดนะคะ <laughs>
ก็ผมได้ยินชื่อว่านสาวหลงมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ เขาว่ากันว่าแค่พกไว้สาวก็จะหลงรัก จริงหรือเปล่าครับเนี่ย
เอาวันนี้เราจะพาไปค้นหาข้อมูลกันชัดๆค่ะว่าว่านสาวหลงเนี่ยมันคือพืชวิเศษหรือแค่ความเชื่อที่เล่าต่อกันมา
ก่อนอื่นมันมีอยู่จริงไหมครับ หรือเป็นพืชในนิยาย
มีอยู่จริงแน่นอนค่ะ ว่านสาวหลงเป็นพืชล้มลุกในวงเดียวกับขิงค่ะ มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Amomum smithii ค่ะ แต่ถ้าเปิดตำราเก่าๆ อาจจะเจอชื่อ Amomum biflorum ด้วย แต่เป็นชื่อพ้องกันนะคะ
อ๋อ เป็นญาติกับขิงกับข่านี่เอง แล้วมันหน้าตายังไงเหรอครับ
มันจะมีเหง้าใต้ดินนะคะ ลำต้นเทียมสูงประมาณ 1 เมตร ใบจะมีขนนุ่มๆ กลิ่นหอม ดอกสีขาวมีแถบเหลือง